Ôi
โดยยินน่ะเตี้ยกเหรออันน้อยนาน้อยนา
ลาบัดเดียวอันนี้ฟังตอบปะเตเลฟังตอบปะเตเลคำปัดปูเขาและปีเอ้ยวันมันก็จังลองก็เกและปินหมูบาเดอน้องเสได้โจเอาไอายกุนดูและปินกูใส่ตังอามาคังคงแล้วแป้งก้อนเข่าใส่ไว้มันไตดินกูมือเฟิกปากเมินกุลปอเตอเก่งไข่อายตามุนปอเดินอ่อนเสวาเมืองยองปีก็จะนับสอนหลาปิ้นสู่สุตาอูตานใด ลาบาดเดียวอันนี้เสวาเมไปโตปีเต็มใจและมาสับปล่อยไล่แฟดลังน้องซื้อไข่จางก็หน่อยไปบอกเถินแปงน้องเสได้โจเอาดอนใจปีและไปขุดเอานำของกวางตังกุมมาใส่น้องใหญ่กวางละลังใครแป้งต่างออกมาน้องเสได้โจป้าปีและไปบกหน้าไว้โหดอยปูหดนำรถเข่าติมเต่าหันจอดเลิงงาเปิงเมืองลงต่างน้องหน้าและบกไหมเอาใส่โดยหน้าหน่อยใบแต่ปอฟูน้องหลักปีสูบูและหมื่นวันปันมือเสวานานคำปีและเป็นของโซนโดยการซื้อนะใครเคเงินมัน ลาบาดเดียวอันนี้บาเดียวคันคำเสียงซื้อไข่แถมปันจางเงินปันและติมจอดน้องซื้อไข่คอขอดกำแล้วขอเว้นกับไอ นางยินใส่เงินล่างโตเก่าหูเมียอ่อนเงินขาวพร้อมเงินปอนนางก็ยอกนาดอนใจปีจะมาสุนโซล่างเมใดก็อีหลาคำเต้นปันนาเสียงกอมจางไปจูลูกโพไพ เดวน้องนี่โกบาปไหลมาขวัญโกกะตกกว่าหมอหน้าหลอนในมือนมากปันปีโกกะได้มาพิษเสมาจิกรรมมโนกรรมอย่าเปิดคักเก้าโดยอันพ่อเมเปิ้นในตั้งไฟหลาขันคำน้องมีเรื่องการสั่งดีกะขับกำกวังเละเมาสู่กุนกินเหล่า
ตัวหรอนี่
ลาบาดเดียวอัน นี่สมานั่งอยู่เฝ้าสถาเก่าขันคำลาขับอยู่อู่แอบเต้าแจ็บแดมในธรรมกำขับตะปีนั้นเมืองยองกำจับกำนี่เหมือนมากหิมเต็มแป่นกำขับไอดูแขนดูเล่นตานเล่าปีมาขับไปแล้วปอเมเจ้าชะท่านี่เปิ้นลมปากไอโดขับฝากไว้กู้ขอเหมือนนางหมอตุ้งนำปันหงตกดินไปกะอาจินอายจุไพปอยังปฏิเมเลินอ่อนใดหันเต้าหน้าเขาอยากแกงเหมือนดังปลาแรงลงขึ้นลอยฟองนำไม่
แต่ที่นอนจอมที่นอนแล้วก็เขาก็นอน
เพื่อแขกจัดไปอย่าง
นี่กันเขาให้เขาไล่
หน้าบาดเดียวอันนี้เสวาคันคำน้องก็ตาไห้ตึกแก้วปีนั้นน้อยมีตีเจ็บในปีนั้นเอ๋ยปีนั้นเอ๋ยวันใครได้ยอดเก่งใครและหมื่นวันปันมือไอ้ลูกลือและเมปีปล่อยเลิงนามาครับเยิ่มเต่าดอนใจ ซื้อเปใจใน หน้าบาดเดียวอันนี้เดียวน้องได้มาพบใส่แก้วปีเจอและปินเตโกโซนาบุญปินเตโกสุนเสียงและอีนางกำจอแม่นเมื่อตปทำเลไปบอกขอกำแขวตั้งเตวาซึนต้อยคันก่อรับมึนตาและสอนวันนับมือแล้วก็เตก็ได้มาพบใส่ปอจังครับไอ้ลูกลือและศาลาเมืองยองนางมาป้องพ้องได้หลายปีโลดจบได้มาคบเขาไหวเทวดาติบโลนมาปบจบแก้วปีเจอใครเฝ้ารีบพาเม เราเซอายใจหวานเมดาลมซ้ำสาได้เยาะเมื่อวันนาลาปิ้นน้องก็จะเข้าเดินซ้ำตามกำมีนี่ก้อยอุกันเมื่อนาลาเบาเจ้าขึ้นจะฟันให้โหปีเกเนอวันเสียงจือว่าเดินซ้ำขึ้นหน้าเดินซ้ำต่างเดินซ้ำ
อาบัดทองนอกก็ทอใจ
เดินซ้ำใหม่คำแกงกำไข่
ปากแหง อามันนอน
เดินสีใหม่ออกดีใบปงเราแล้วก็แตดลำลงและขึ้นแจกไว้ตึงเก่าไม่สีป่องแป้งกักตึงแข็งแป้งหางหินและกับตึงโกงกลางเราก้อยโจกันทางให้กว้างละลังพระกอมแจ็บโตคอยเราก้อยโจกันทางให้กว้างละลังพระกอมต้อยโตสังก็ข้างก็ดีไม่ลำงามลุมเตาก็เก่าพร้อมตึงโหยาภาคไกวโหตายแล้วก็เอาไฟเข้าจุดควันมูดขึ้นเมืองฟ้าปะได้บดตั้งเมืองตาวันเลิงนะก้อยโจเต่าดอนใจก็ไปสอนจาก
อาบมันนอนเดียด อืมแต่เข้าแค่นั้น
นาบาดเดียวอันนี้นาก้อยปัดอยากอยู่แฟดซ้ำแล้วก้อยปูโคในดอนใจปีแล้วก้อยปินโตจิกองไฟแล้วแต่ใหญ่ขึ้นเตในเดินหาไอ้ก้อยปินโตถาปักไม่เอาตังออกใจกวนใจเสียงแล้วก้อยหาเคอเจิกลายลายแล้วเอาไว้มัดโถตาสร้างเข่าทีใส่ทีเข่าสองสามเจนเอาหอกซิมซอนเฮาก้อยไปวอนลูกเละล้านเขาจึงเมื่อจอยซ้ำเสียงจือว่าสะโหเจ้ามอนลักสะโหกันว่าสะโหแล้วโจโพไปให้ลูซุปไม่ซักใสลายลายยำนั่นยิงสาวไปจอยได้แลขึ้นหากดูเจวแล้วแก้วปิ้นน้องแล้วค่อยปลูกซาดี เดี๋ยวมียาน้องลักอายจะปีเอ๋ยยังมีนางก้อยปลูกโดยมากเต่านำและกับมากน้อยมุลจะอันเลินสุนกันนี่กี่ปิ้นเคอโถควางสร้างเริ่มขึ้นอันแคมโมปินมาหอยคุ้มในปลูกปอใจปอคอขึ้นจริงปอใจอายมีตั้งเจอดอกได้ปิ้นดอกคำเมงามเปเวปิ้นดอกเงินดอกคำปกซอนนางหักยามก้อยตอนเห็ดไทยแปลงซนตอปีนั้นเมืองยองแล้วก้อยแปลงเสียงลงจอยนางโปเฝ้าถึงเข่งหลายามเก่าถึงเข่งหลายามเจ้าเดินเก่าออกมาภายและอีหลานางน้องก็โตแลบใบบางมาได้เนาะปีนั้นเอ่ยดื้อเมืองปีเอ่ยถึงเดินสินี่แตงกวาปอมแตงลายบ่ได้สุกลาน หน้าบัดเดียวอันนี้เดียวเดินสิบเอ็นนี่แจงปันนำใส่ตองปีนั้นเอ่ยเมืองยองสุตีเดินสิบสองนี่ฝ่ายยงปอนน้องแตกฝ่ายแตกพร้อมตึงให้ก็เขาอยู่จอนลอนนางก้อยไปก่อนเอาบุงเลยซองไปหาพามมาบานเป้ากี้การก็โลตากจานก่อนทอนเอาฝ่ายลงปอนและมาอีดกะนาฝ่ายอีดเถินดีแล้วก็โยปดกุ้งตองปองปินนางแล้วเสหำตีเนื้อเปลี่ยนอ่อนแอนลาอีนางน้องแล้วก็เป็นสายกงมงมังไผ่ต้นเมืองปินเปิ้นไตเค
อืมต้องขาวเนาะ
หน้าบาดเดียวอันนี้ยามนั้นบ่าวแถวน้อยตั้งบ้านจะเตียวเวหาสาวนางก้อยคะแขนขาวและกะแก้วกงลังหน่อยเมยตกย่อยคอสื่อสองไหลห้าแปงนางก็ยังรู้ฝ่ายป้อในนาตาถอดกะนาฝ่ายทอดเถินดีแล้วย่อขึ้นใส่เปโคเซน้องแล้วก็ดุดมาจังลาจังแล้วลุงตาคะสีบุบตีแล้วมาเดินก็และปิดปอก
เออเออที่ผาไล่นะเอาไว้คนนี้ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ผาไล่ของอันนี้
ลาบาดเดียวอันนี้นะก็เอาออกไว้เจหมอมากะวงหกเจ็ดวันแย่งดูฝ่ายดีงามต้อยคันคำเสียงขาฝ่ายลาคันคำน้องเลยมาบิดโหไก่น้องขาฝ่ายก็เอาไปโหงูไว้เนาะเดียวเอ้ยวันตอนนี้นะก็จีคู่เอาโตเดียวแล้วบ่ปันปีเจ้า เดียวฝ่ายหักได้แป้งแล้วข้าวเพิกจานนาลานยามนั้นเมมาดาก็เอาไฟฟืมสิบตำยันไฟฟืมเศร้าและตำหังตำอยู่เติมเฮินละเขาอยู่